วันนี้ยายมนทำอะไรกินคะ
กระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่ายค่ะ
นะคะ
กระเพาะหมูยายมนต้มเปื่อยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาหั่น นี่ยายมนผัดกับกระเทียมให้หอมแล้วนะคะ กระเพาะหมูนี่เปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ยายมนก็จะใส่เกี๊ยมฉ่ายเข้าไปค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องหน่อยนึงนะคะ ใส่ชูรสหน่อยนึง ผงปรุงรสหน่อยนึง ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงค่ะ น้ำมันหอยค่ะ โอ้ย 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 อ่ะเทไม่ออกเนาะ
<laughs> มันมันอากาศมันเย็น อากาศมันเย็น
นี่ยายมนใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึงนะคะ
อืม
นี่นะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ใส่พริกซอยไป หัวหอมใส่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวใบไว้ใส่ทีหลังนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เราล้างกระเพาะหมูให้สะอาดนะคะ แล้วก็ไปต้ม ต้มประมาณสองชั่วโมงนะคะ กระเพาะหมู แล้วก็มาหั่นค่ะ นี่กระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่ายค่ะ สูตรบ้านยายมนเองนะคะ สูตรใครก็สูตรมันนะคะ ยายมนเร่งไฟนิดนึง นี่ค่ะ หน้าตาน่ารับทานไหมคะ กระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่ายนี่ค่ะ สูตรบ้านยายมนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ยายมนก็จะใส่ผักเข้าไปนะคะ ใส่ผัก ต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมเพิ่มสีสันให้อาหารเรานะคะ เกี๊ยมฉ่ายแล้วก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ปรุงอะไรเยอะ
อายายมนชิมหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวให้มันยายมนชิมหน่อยนะจะลวกปากยายมนนะเนี่ย
<laughs>
อืม
เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยแล้วค่ะ พอดีเป๊ะเลย
อืม
ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ อร่อยเลิศสูตรยายมนค่ะ อืม หน้าตาน่ารับทานมากค่ะ ผัดกระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่ายนะคะ อืม เด็ดเด็ดเด็ดค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ